สวัสดีครับวันนี้จะมาเรื่องวิทยาศาสตร์โครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ทำเต้าหู้จากสมุนไพรสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ เด็กชายจิรวัฒน์ราชดิน2เด็กชายจิรวัฒน์สุตพันธ์3เด็กชายคุณากรปัดตัง4เด็กชาย กิติพงศ์ดีมาก ชั้นประถมศึกษาปีที่6โรงเรียนบ้านทุ่งทองครูที่ปรึกษา นายปฏิวัติตีกุล
ในปัจจุบันน้ำเต้าหู้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเด็กๆและผู้ใหญ่นิยมรับประทาน
ดังๆดังๆ
เป็นอาหารที่ รับประทานได้ง่าย ที่มาและความสำคัญของโครงงาน คุณประโยชน์อื่นๆที่น่าสนใจ ข้อดีของน้ำเต้าหู้ ข้อเสียของน้ำเต้าหู้ วัตถุประสงค์วิธีทำ ขอบเขตโครงงาน หลักการและทฤษฎี กลุ่มสาระที่เกี่ยวข้อง วิธีดำเนินงาน เครื่องมือและงบประมาณ ผลดีด้านว่า คาดว่าจะได้รับ
วัตถุประสงค์สิ่งที่ต้องการในการทำโครงงาน ระบุเป็นข้อ 1 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้คนในสังคมหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น 2 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้คนรู้จักน้ำเต้าหู้ มากยิ่งขึ้น 3 เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้กำลังศึกษา ข้อมูลเกี่ยวกับน้ำเต้าหู้ หรือผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพ จากเว็บไซต์ได้กล่าวถึงประโยชน์ของน้ำเต้าหู้ได้ว่าน้ำเต้าหู้ หรือนมถั่วเหลือง แหล่งโปรตีนชั้นดีสำหรับผู้ที่ไม่บริโภคเนื้อสัตว์ หรือสำหรับ ผู้คนที่บริโภคเนื้อสัตว์ ก็ สามารถดื่มน้ำเต้าหู้เป็นอาหารได้
สุขภาพมากขึ้น โดยคนบางกลุ่มเชื่อว่าการบริโภคสิ่งดี ๆ มีประโยชน์จะทำให้สุขภาพดีตามไปด้วย
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ กลุ่มนี้ให้ไปแก้ไขใช่ไหม สิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอีกก็คือเรื่องการตกแต่งนะมันดูแล้วแบบ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับดูปริ้นได้อย่างสวยงามเลยเอาบอสเลือกทำ